มุกดาหาร is Easy 2568 ผลการปฏิบัติงานและนวัตกรรมดีเด่น ประจำปี 2568 ภายใต้ชื่อ CD Creative Award เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถออกแบบนวัตกรรม ขับเคลื่อนงานตามภารกิจ จังหวัดมุกดาหารได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบายภายใต้ชื่อ MUK iS EASY 2568 ความสำเร็จที่สร้างได้ง่าย จังหวัดมุกดาหารได้สำรวจความต้องการในการพัฒนาตนเอง ปรากฏว่าพัฒนากรจังหวัดมุกดาหารต้องการพัฒนาตนเองในการนำเสนองานที่น่าสนใจด้วยโปรแกรมคิดเป็นร้อยละ 63.30 ดังนั้นจึงเป็นที่มาของโครงการพัฒนาศักยภาพการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนภายใต้แนวคิด MUK iS EASY 2568 ความสำเร็จที่สร้างได้ง่าย ประกอบด้วย E is การเพิ่มช่องทางการรายงานเพื่อความสะดวกรวดเร็ว A Accountable การจัดทีมนิเทศ พัฒนากรผู้รับผิดชอบงานตำบล โดยออกเป็นคำสั่งที่สามารถติดตามงานตามนโยบายต่างๆได้ S Support การสนับสนุนงานวิชาการ การอบรมให้ความรู้ เพิ่มทักษะความรู้ความสามารถ Y U ผลสัมฤทธิ์ที่บรรลุเป้าหมายในแต่ละงาน การดำเนินงานตาม E ความสะดวกสบาย คือการรายงานผ่านช่องทาง LINE เว็บไซต์ Google Drive และทางแพลตฟอร์มต่างๆ A ความรับผิดชอบ คือการสร้างทีมติดตามในแต่ละงาน เช่น ทีมติดตามจปฐ ทีมเพื่อนคู่คิดปลดหนี้สตรีเป็นต้น S นั่นคือการสนับสนุนช่วยเหลือ คือการจัดกิจกรรมสนับสนุนงานตามภารกิจ เช่น การส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดได้ทำบุญ ฟังธรรมเทศนา โครงการเพื่อนคู่คิดปลดหนี้สตรี เพื่อเพิ่มทักษะให้แก่องค์กรเครือข่าย การเยี่ยมเยียนถามข่าวออมมื้อสามัคคี เพื่อติดตามงานโคกหนองนา ให้มีความต่อเนื่อง การจัดตลาดนัดโคกหนองนามุกดาหาร ที่เราได้จัดทำขึ้นทุกวันพฤหัสบดี Y ผลสัมฤทธิ์ เพื่อผลสัมฤทธิ์ที่บรรลุเป้าหมายในแต่ละงาน จนเกิดองค์ความรู้สามารถเป็นแบบอย่าง และสามารถมานำใช้ในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนได้ MUK iS EASY ความสำเร็จที่สร้างได้ง่าย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหาร มุ่งหวังให้บุคลากรของสำนักงาน เป็นบุคคลที่แน่นข้อมูล เรียนรู้เร็ว ทำเป็นทีม บรรลุเป้าหมาย